ทำภารกิจพาสาวกลับไทยให้ได้ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
ไปที่ไป
เราจะไปตามเพื่อลักพาตัวน้องครับ เดี๋ยวจะออกค่าตั๋ว ค่าทำพาสปอร์ต ค่าเครื่องบิน ค่าอยู่ ค่ากินแล้วก็ออกใจให้ด้วย
กระเป๋าค่า เฮ้ย
อันนี้คือเรียนเสร็จจะกลับบ้านนะครับ
จะไปหาเพื่อนหาหมูหาหมู
อ๋อไม่ให้ไปได้ไหม
หือ แล้วจะไปไหนล่ะ
ชวนไปเที่ยวไทยด้วยกันไปปะ
หือ
ทุกคนครับ ก๊อฟเนี่ยมานอนอยู่บ้านผมนะครับ อยากจะไปลาวอยู่ว่ะ ไปปลุกก๊อฟไปลาวเลยวันนี้ แบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะ ก๊อฟ
อืม
ไปลาววันนี้ป่ะ ผมอยากกลับไปลาวอยู่ผมยังไม่มี
ทำไม
passion เลยอะตอนนี้คิดถึงสาวลาวอะ
แฟชั่นอยู่ที่สาวลาวเหรอ
เออไปผมจะไปลักพาตัวสาวลาวกลับมาไทยเลยปะ
เอา
เร็ว
เอาอีกแล้ว
ไปเร็ว
ไม่แล้วผมไม่ต้องอาบน้ำเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไปเลย เจอสนามบินครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินแล้วครับผม คือผมจะบอกทุกคนว่ามันมีคนนั้นให้นี้ผมมาไป สาวในคลิปอะ เขาให้นี้ผมมาแล้วเขาบอกว่า ให้ผมอะเอาไปคืนด้วย ผมก็เลยแบบต้องกลับไปไหมแต่ผมจะไม่คืนธรรมดานะ เราจะไปขอแม่เขานะ เพื่อจะพาเขามาเที่ยวไทย เราไปคุยกันว่าจะเป็นไปได้ไหม พอจะมีโอกาสไหม พอจะมีโอกาสไหม
เจอกันเจอกันเนี่ย
อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินอุดรธานีครับผม นี่อยู่บนเครื่องนั่งข้าง เอฟ ซี ครับ
ครับสวัสดีครับ
คือเขาไปเที่ยวลาวเพราะว่าอะไรครับ
ครับ ไปเพราะว่าดูพี่ดำครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มาเจอกันโดยบังเอิญบนเครื่องบินนะครับ มีรถ บี เอ็ม มาด้วยแล้วก็
ไม่คุณทำงานอะไรเนี่ยมี บี เอ็ม มารับเนี่ยฮะ
ดูเรา
เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วจับเลย พี่เขาก็เลยบอกว่าให้ผมติดรถไปด้วย
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ครับชื่อติครับติ
จิ จิ จิ
ครับ
จิ จ้ายมทูตเหรอครับ
อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่
ห่อเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะเขาจ้องจะเล่นคุณ
เดี๋ยวเราไปด่านด้วยกันครับ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยผม ชิลเลย ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ด่านแล้วครับผม ตอนแรกผมก็จะเอารถมาแล้ว แต่ว่ามันต้องไปดำเนินการทำพาสปอร์ตรถใช้เวลานาน รอบนี้การอาหารมาก็เลยบินมาดีกว่า
อืม
ไม่เหนื่อยด้วย ตอนนี้ใจผมไม่สนใจเรื่องรถละ รีบพาสาวกลับไทยให้ได้ก่อน
ดำเอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วปะ ตัวเลยไปเร็ว โอเคครับผม หลังจากเดินทางที่เหนื่อยมาก ผมก็อยู่ที่ลาวแล้ว เวียงจันทน์นะครับ โรงแรมเดิมเลย เลยท่าหลวงแล้วดูตังค์ผมตอนนี้ดิ โอ้ย
อุ้ย ทั้งแบงค์ไทยทั้งแบงค์ลาวผสมกันน่ะ
กลับมาเป็นสุลต่านอีกแล้ว ทริปนี้เราไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องไปหลวงพระบาง ไม่ต้องไปวังเวียงอะไรนะ
คุณไม่พาผมไปไหนเหรอ
ไม่ไปไหน เราจะไปตามจีบสาวอย่างเดียวเลย ทำภารกิจพาสาวกลับไทยให้ได้ นะ ก็พักผ่อนกันจะได้มีแรงนะครับ ก็มีเรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกทุกคนนะครับก็คือคราวที่แล้วเราก็มาพักที่โรงแรมนี้เหมือนกันแล้วคนที่ผมรู้จักที่โรงแรมเขาก็พามาที่ศาลพระภูมิหน้าโรงแรมนะครับคนแถวนี้เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
คือตอนนั้นอ่ะผมอ่ะก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเขาก็บอกว่ามันศักดิ์สิทธิ์มากจริงไม่เชื่อลองขอดูใครเนี่ยมาถ่ายงานที่นี่นะ ขายงานได้ห้าสิบล้านอ่ะผมก็ได้ขออะไรบางอย่างนะครับผมแล้วก็เชื่อไหมทุกคน มันเกิดขึ้นจริงเว้ย
ขออะไรบางอย่างในในช่องนะช่อง DOM
ใช่
รอบนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ารีบกลับมาแก้บนนะครับเราก็เตรียมไข่ไว้แล้วประมาณสามร้อยฟองนะครับแล้วก็มีผลไม้ด้วยเดี๋ยวเราจะ มาทำการแก้บนกันครับ
แก้บนกันนะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมเรือท่าหลวงเหมือนเดิมนะครับผมเพิ่งรู้ว่าคนลาวมีวิธีนับเงินแบบที่เร็วมากจะให้เขาลองนับให้ดูนะอันนี้ แบงค์ห้าหมื่นประมาณแบบหมื่นหนึ่งนะครับลองนับให้ดูหน่อยครับว่านับครับแบบไหน ดูดิจะเร็วจริงป่ะ
อุ้ย
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดใบ ก็เท่าไหร่ไม่รู้แต่ก็สุดยอดมากครับผมเห็นเขาบอกว่ามีคนนับเร็วกว่านี้นะแบบว่าแบบปั๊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 บอย่างเงี้ยเหมือนเครื่องจักรอะ โอเคก็ทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับผมพักผ่อนหนึ่งคืนแล้วก๊อฟรู้ป่ะเจ้าของกำไรตอบผมมาแล้ว
จริงไหม
เออน้องคนนั้นตอบมาแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เขาเรียนอยู่เว้ย
เอ้ยใช่เหรอ
เรียนอยู่ที่มหาลัยอยู่ที่โรงเรียน
มีโลป่ะ
มี เดี๋ยวเราไปนะนี่ก่อน
ไปที่ป่ะ
เราจะไปตามเพื่อลักพาตัวน้องเขากลับไทยไปเที่ยวไทยนะครับไปลักพาตัวเลย โอเค
ไปดิไปดิรีบต้องรีบแล้วต้องไปแล้ว
ไปเลยดิ ตอนนี้น้องเขาบอกว่าเรียนเสร็จแล้ว อยู่ข้างหน้านะครับเขาบอกว่าเสร็จแล้ว เฮ้ยเราจะได้เจอแล้วป่ะไหนวะ เฮ้ยเจอแล้วทุกคน เฮ้ย กินนี่โตกินโนจิน เอาสวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลย
อี
ขอกอดได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย ได้ด้วยพี่เอามาคืนแล้วเนี่ย
อุ้ย
อันนี้ชื่ออะไรนะ
นา
นานา
ปะเป้า
ปาเป้า ปาเป้าไม่เปิดหน้า
กลัวเปิดแล้วกล้องจะแตก
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่เปิดใจก็พอเปิดใจก็พอ
ใส่ดิ
เอ้ยยา
อันนี้เพิ่งเรียนเสร็จแล้วครับ
ใช่รอเพื่อนมารับไปกินข้าวที่ ร้านสูบ
ไม่ให้ไปใช่ไหมไม่ให้ไปใช่ไหม
อ้าวแล้วจะไปไหนล่ะ
อยากไปดูทัวร์โรงเรียนอะว่าข้างในเขาเรียนอะไรกันบ้างแป๊บเดียว
โอเคได้ได้
ป้าเป้านี่เรียนคณะอะไร
อ่าการค้าสากล
การค้าสากลแล้วจนา
โรงแรมครับโรงแรมท่องเที่ยวแบบเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาต้องเที่ยวด้วย
ชัดเลย
ต้องเที่ยวด้วยอ่าพาไปดูโรงอาหารหน่อยโรงอาหารในโรงเรียนมหาลัยเอ้ยก็เหมือนเหมือนที่ไทยเลยนะ ราคาดูราคาอาหารกัน ตำมั่วใช่ไหมอันแรกตำมั่วสองหมื่นห้าสี่สิบกว่าบาทนะครับ ตำบักฮุงเนี่ยสามสิบบาทครับราคาจะถูกกว่าข้างนอกนะครับตำทะเลก็สามหมื่นก็หกสิบบาทอันนี้น้ำเป๊ปซี่ หกพันกีบแก้วละสิบสองบาทนะครับ
อ่า
ซัดกันหมดเกลี้ยง อันนี้แถวบ้านเรียกอะไรวะแถวบ้านเรียกเกลี้ยง
เขาเรียกว่าไม่เหลือ
ไม่มีเหลือให้ผมกินเลยเหรอ
เฮ้ยดำใจเย็น
หิวหิว
เฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เฮ้ยเหลือไม้นึง
เฮ้ยดำ เฮ้ยเอาอีกแล้ว
คนจักรเนี่ยที่ไทยพูดยังไง
กลจักร
ก็คนจักร
เอ่อวิศวะเครื่องกล
วิศวกรเหรอวิศวกร
เครื่องจักรอะไรประมาณเนี้ยเครื่องยนต์เครื่องยนต์เครื่องยนต์
คืออ่าวิศวะเครื่องเครื่องยนต์
อ่าเป็นเป็นเป็นคณะเครื่องยนต์คณะหมูกรอบนั่นเองครับทุก
แปลเครื่องยนต์
เฮ้ยไม่ใช่
คน อันนี้เขามีคณะแบบนี้ด้วยนะ
ฮะ
คณะแบบว่าเดินป่าอย่างเงี้ยต้องฝึกฝึกที่จะเดิน
เฮ้ย คณะโจโฉปะเนี่ยย่องย่องย่อง ย่องย่องย่อง
เดินขึ้นเขาขึ้นเขา
เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งกันใช่ไหมจะพาไปดูตึกที่หนูเรียนนะ
อ๋อโอเค
เอ้ยนี่มันรถนานๆนี่หว่าดูแลนเซอร์ทุกคนไปดูหน่อยดีกว่านี่เครื่องอะไรครับ เครื่องกี่กี่หมื่นซีซีครับ
กี่หมื่นซีซี
อ๋อนี่กำลังทำเครื่องอยู่นะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวนานาปาเป้าเนี่ย จะทำคลิป YouTube ไปติดตามเลยครับ
Two Sister Channel
เส้นเนี่ย
คือใครอยากดูคลิปที่อยู่เป็นสาวลาวแล้วก็อยู่ที่ลาวเนี่ยก็ติดตามช่องนี้เลย
ได้ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูตึกที่หนูเรียนตัวจริงแบบว่า เรียนรู้อะผสมเหล้าอะไรประมาณนั้นอะ
อืม เฮ้ย ผสมเหล้าด้วยเหรอเฮ้ย
ใช่
ทำนานเลยดิ
เฮ้ย อันนี้ตัวชงอันนี้อันนี้ตัวกิน
ฟาดเรียบแล้วใครจะเมาล่ะ
นี่ไง
ตัวเมาไม่น่าล่ะ
เนี่ยคือห้องซักรีด
อ่าทุกคน
สำหรับอุ้ยเข้าไปไม่ได้
อ๋อเหรอ
สำหรับสาขาที่เรียนโรงแรมโรงแรมท่องเที่ยวต้องมีแบบเรียนรู้อะไรประมาณนี้
ก็คือ ซักฟรี
ใช่
อืมโอเคนี่ก็คือโรงเรียนอันนี้คือเรียนเสร็จก็กลับบ้านนี่ครับ
จะไปหาเพื่อนหาหมูหาหมู
อ๋อไม่ให้ไปได้ไหมพี่จะบอกว่า ชวนไปเที่ยวไทยด้วยกันไปปะ
เฮ้ย
จะพาไปเที่ยวที่แบบ คนไม่ค่อยเคยเห็นนะนานากับป้าเป้าชอบแน่นอนเดี๋ยวจะออกค่าตั๋วค่าทำพาสปอร์ตค่าเครื่องบินค่าอยู่ค่ากิน
กระเป๋าค่า
แล้วก็ออกใจให้ด้วย
เฮ้ย
ไปไหมไปไหม
อันนี้ก็ต้องไปถามแม่ก่อน
ต้องมาถามแม่ด้วยเหรอ
ใช่ต้องหาคุณแม่ก่อน
อ๋อถามแม่เพราะว่า
แต่หนูห้าสิบห้าสิบยังไงก็ได้
ห้าสิบห้าสิบงั้นเดี๋ยวตามไปขอแม่ที่บ้านให้เลย
ไป
ไป
ไปตามไปขอแม่เลยนะ
ไป ไปไป
<laughs> ไปขอแม่ก่อนนะทุกคน ตอนนี้ภารกิจเราใกล้สำเร็จแล้วครับหลังจากที่เราไปเจอนานาปาเป้าที่โรงเรียนเสร็จก็พามาที่บ้านเลย พามาที่บ้าน
ไม่
ปะขึ้นบ้านมา
เฮ้ยสวนไม่ใช่บ้าน
<laughs> ส่วน
นี่แม่
อ๋อนี่คุณแม่นะครับสวัสดีครับ
สบายดีเลย
ผมซื้อทุเรียนมาฝากครับผม ผมชื่อดำครับ
ขอบใจ เลย
ผมชื่อดำครับเคยเคยเห็นคลิปผมไหมครับ
เคยเห็นอยู่
เฮ้ยเคยเห็นคลิปง่ายแล้วอย่างเงี้ย <laughs> คืออยากอยากจะพาไปถ่ายรายการที่ที่กรุงเทพอะครับที่ไทย <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> จะพาไปถ่ายคลิปที่กรุงเทพได้ไหมครับต้องให้คุณแม่เซ็นอนุมัติ
ว่าจังได อ้าวกัดแล้วแต่แม่
เดี๋ยวดูหน้าหน้าอยากไปด้วยแลบลิ้นด้วย
เดี๋ยวผมดูแลทุกอย่างเลยตั้งแต่ฟรีหมดเลยครับ
อืม
โอเคครับ
ไปไป
โอ้ย
ไม่ ภารกิจสำเร็จแล้วเว้ยไป โอเคครับผมก็หลังจากที่เราโน้มน้าวสำเร็จแล้ว
อ่า
เราดึงเขาสำเร็จแล้วครับ
ภารกิจลักพาตัวเรา
เออ
เฮ้ยรถรถรถชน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 
แต่เราไม่ได้ลักพาตัวไงนั่นคือเรามีการไปขอแม่เขามาแล้วนะครับเราเป็นการถ่ายรายการด้วยแหละแล้วเราก็แบบว่าพาไปเที่ยวน้องๆเขาไม่เคยเที่ยวต่างประเทศเลยเราพามาซื้อกระเป๋าเดินทางกัน
อ่า
โอเคพร้อมยังครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ด่านหนองคายนะครับเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งไทยแล้ว
อ่า
พร้อมยัง
ยังยังไม่พร้อมเลย พร้อมเลยยังไม่พร้อมเลย
ไปก่อนแล้วเหรออันนี้คือครั้งแรกนะที่จะไปไทยนะที่จะไปต่างประเทศนะครั้งแรกเลยนะ
ใช่
เออนั่นไงที่ที่เราเจอครั้งแรกคือคาสิโนตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันกับสองคนนี้ในคลิปถัดไปเป็นคลิปที่พาสาวลาวเที่ยวไทยครั้งแรกครับก็ไปรอดูใน part ถัดไปครับว่าจะสนุกแค่ไหนไป
ไป
ไป go
หันไปเลยได้ไหม มายังมายัง
<laughs>
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ทางแพก็เปิดเพลงบิวเรานะครับแล้วก็อาการเครียดหลังจากไม่ได้หมึกก็อย่างเงี้ยสองปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เครียดเลย เฮ้ยมานี่กันเดินกันเดินกันเดินมาตรงหญ้าไอ้ตรงตรงซ้ายกันตรงซ้ายกัน
ใจอะไร ใจอะไร
สาม สอง หนึ่งลืมตาครับ